น้องเพชรทำอะไรลูก สวยกว่านี้จะมีอีกไหม เออเออเออ ตรงไหน ที่เราเขาว่า ดูดูพี่จูนเต้นแล้วดูพี่จูนเต้นแล้ว อยากคนคนถูกหวยมากกว่า เรามันได้ อ้าวพี่พลอยเอาจัดเลย อีกไหม เต้นให้พ่อดูหน่อยเต้นให้พ่อบอยดูหน่อยให้แม่แอนดูหน่อยนะลูกนะ อ่า อ่ะอ่ะอ่ะ น้องน้องเพชรเต้นอย่างนี้ให้ยายดูหน่อยเนาะน้องเพชรน้องเพชร น้องเพชรจ๋า น้องเพชรจ๋าทำอย่างเงี้ย อ๋ออย่าปิดตาอย่าปิดเนาะอย่าอย่าปิดลูกอย่าอ๋อเขาเขาอายคนเหรอ ฮะ โอ้เพลงแม่จะปิดแล้วนะเพลงแม่จะหมดแล้วนะเร็ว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  เร็ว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  ส่งดาวให้หนูหน่อย ดูท่าแม่จบอ่ะดูดูดูไหนแม่จบยังไง ไหนไหนแม่จบยังไงลูก ดูดูดูแม่จบนี่ไง โอ้โอ้ไปดูดูไปดูดูพี่พลอยพี่พลอยจะไปดูท่าแม่จบละ เฮ้ย ของเรามันได้ นี่จะเอาไปนอนแล้วค่ะ จะเอาเด็กๆไปนอนนะคะขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ ตาแพงตัวพี่น้อง ดูดูขึ้นข้างนอก ตากินข้าวแล้วตาอดไม่ไหวตาไปกินข้าวก่อนยายแล้วยายยังไม่กินข้าวเช้าเลยอ่า ลงเหรอลูกอาจจะลงนะคะ ลงได้ไหมชึบโอ้ วันนี้สวยหนูจะไปไหนลูกหนูจะไปบิ๊กซีเหรอ ตาจะพาหนูไปเที่ยวใช่ไหม ตาจะพาหนูไปขี่รถแล้ว เฮ้ยใครอะลูก ระวังตกนะคะระวังตกนะลูกนะระวังตกนะคะ หนึ่งสอง สาม คนสวยของยายไหนลูกไหนไหน อาจี้ไหนอาจี้อยู่ไหนลูก อ๋อ อาชี่ อุ้ยไม่เอาไม่เอาลูกเปื้อนเปื้อนลูกหนูลุกขึ้นหนูอาบน้ำแล้วหนูอย่าเพิ่งเล่น อืมมันอืมมันเปื้อนเปื้อนพี่พลอยบอกว่าเปื้อนลุกขึ้นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามันเปื้อนกางเกงลูก มันเปื้อนกางเกงนะ เอาวางรองเท้าตาไว้ลูกวางไว้วางไว้เออมันเหยียบขี้หมามาเปล่าน่ะแอะแอะวางไว้เลยลูกวางไว้เลย อืมตาเล่น่ะเห็นไหมเหยียบขี้หมามาเว้ยเอาวางไว้เลยลูกไม่เอานะสกปรกโอ้ หนูไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่จับลูกเออเหยียบไหม เออเหยียบไม่ต้องจับนะ นะดูดูดูมันเปื้อนนะ นี่มีไหมมีไหมดูซิไม่แน่ใจ อ่ะมีไหมลูก เออมีมีเอาไว้เลยลูกตาบอกตาก่อนตาเอาไปทิ้งหน่อย ฮึฮึเอารองเท้าตาไปไหนบ้านี่อ่ะเบิ้งหนูมูเจ้าเบิ้ง ตารองเท้า เอามาเอามาเออเอามาเอามา เอาไว้ลูก แดง แต่ว่ายังไม่อืดนะ จะนอนไหมเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยมีที่ไหนล่ะ มาแจกความน่ารักก่อนนอนนะคะ นะนะอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอึดอึดอุ้ยอุ้ยแข็งแรงอุ้ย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 สองคนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แข็งแรงมาก อุ้ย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 ดูน้องเพชรอุ้ยอุ้ยน้องเพชรแข็งแรงอุ้ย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 โหนเลยลูกโหนเลยจะได้สูงสูงฮึดฮึดนั่นไง โหนเลยโหนเลย
ไม่เร็วนอนเร็ว ไม่เร็ว
โตแล้วเริ่มเป็นสาวแล้วเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างละพี่น้อง ผู้ใหญ่ทำอะไรเขาจะทำตามแล้วก็ดูทีวีเขาก็จะทำตามทีวีนะคะ อืม เงือดตะมือเศร้านี่แล้วจังไหนจัง จับหนังสือมาอ่านคอยก็ ตื่นแล้วล่ะวะเลยน้องแม่ไม่เอานะคะ อะไรนะอะไรลูก ตาเล่ เออตาเล่อยู่ <laughs> ตาเล่จ๋าอยู่ข้างในหน่อย เออ อ่ามันจะใจ อ่า อ่า โอ้ โอ้ยพ่อจ๋ายายจ๋า แม่จ๋าล่ะ ย่าแตน ย่าแตน ย่าแตนจ๋า โอ้ยพ่อ เอ้ยเย่ เพชรจ๋าตลก เพชรจ๋าหรือยัง เออได้แล้วเพชรจ๋าเอาเรียกก่อน อ่ะหนูเรียกก่อนพี่พลอยจ๋า เออพี่พลอยจ๋ามาแล้วมาแล้วหนูเรียกก่อนหน่อยน้องเพชรน้องเพชรเรียก น้องเพชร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 เรียกหน่อยน้องเพชรเรียกย่าหน่อยลูกย่าแตน เฮ้ยย่าแตนก่อนเอ้า
จ้าจ้าจ้า
อืมย่าแตนมาหาหนูหน่อย ย่าแตนพาหนูไปเที่ยวหน่อย เรียกย่ามาแล้วลูกย่าเรียกย่ามา ย่า ย่าพาไปเที่ยวบิ๊กซีหน่อย เออก็ประมาณนู่นเนี่ยย่าจ๋านมหนูหมดแล้วเรียกย่าเร็วๆเออขี้หน่อยยายยายซื้อนมมาสี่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 กล่องวันนั้นสี่แพ็คใหญ่อะ เพราะว่าเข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 าเออเขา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 มันมันสีสุเนาะเด็กน้อยเนาะวันนี้มันกินวันนี้คืนนะนี่กินคืนละหาหกกล่องอะกินคนละสามกล่องอะ คือลูกกิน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 แล้วที่เห็นมันเนี่ยเขาบวมขึ้นแล้วเนี่ยมังหันนาเสียดลง น้ำหนักลงเหลือสิบสองแต่ตอนนี้รู้สึกว่าขึ้นแล้วล่ะนี่ดูหน้าเขาค่ะดูหน้าเขาค่ะ
ไม่ไม่
เอาไม่ไม่เหรอคะนั่น
บ๊ายบาย
โอ้ย เออเดี๋ยวเย็นเย็นเย็น เอาเรียกเรียกพ่อจ๋าก่อนพ่อบอย โอ้โห อึแล้วทีนี้ออกเลย อึเลยก่อนนอนนี่ท่านี้ได้เลย เบ่งเลยลูกเบ่งเลยค่ะ
เก่งมาก
เก่งมากเขาว่าน้องเขาเห็นน้อง เขาเห็นน้องโขนเขาบอกว่าเก่งเออโอ้เขาบอกว่าเก่งมากอึแล้วค่ะอึแล้วค่ะตอนนี้ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ร้องดังๆแล้วออกเลยค่ะโอเคโอ้ยอย่าไปทำพี่ลูกโนโนโนพี่กำลังขี้อยู่พี่กำลังขี้อย่าไปทำน้อยเออเอออย่าไปทำพี่นะพี่กำลังขี้ลูกให้กำลังใจให้กำลังใจเอาจุ๊บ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  เออจุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่ก่อนจุ๊บพี่ก่อนพี่อึอยู่พี่อึอยู่พี่อึอยู่ลูก อ๋อหนูต้องเข้าใจนะ อ๋อ บายบายหน่อยบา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 ยกันละโอเค เนี่ยค่ะ ถ้าไม่อึก่อนนอน เขาก็จะไม่หลับ อย่าอย่า เออโนโนไม่ไม่นะไม่ต้องไม่ต้องตามไปเขาบอกไม่ต้องตามไป น้องน้องเพชรมาแล้วน้องเพชรกลับมาเองอันนี้อันนี้ให้ให้แดงลูกให้แดงอันนี้ให้แดงนะแดงกินนะ อันนี้ให้แดงกินเพราะมันสกปรกแล้วลูก